สวัสดีครับ เอฟ ซี ชมรมคนรักองุ่น หลังจากที่เราได้รุนองุ่นแคะ ไปสิบกว่าวัน ตอนนี้องุ่นแคระแล้วก็ออกช่อดอกมาแล้วนะครับ ความยาวตอนนี้ สามเซนติเมตร เหมาะสำหรับการทำ จิบ เพื่อขยายช่อดอก วัดจากตรงนี้นะครับ ถึงปลาย เราจะไม่วัดตั้งแต่ ข้างล่างนะครับ วัดตั้งแต่ตรง ที่เป็นช่อดอก จนถึงปลาย สามเซนติเมตร แบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปผสมน้ำยากันเพื่อมา ฉีดช่อดอกของเรา ข้างล่างก็มีหนึ่งช่อ เราจะต้องผสมอย่างไร มาดูกันเลยครับ ผมจะใช้ จิบปลาคู่ จิบอันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของใครที่เปอร์เซ็นต์น้อยใส่เยอะขึ้น ถ้า สี่เปอร์เซ็นต์ จะใส่ตามที่ผมใส่อันนี้ โดยเราจะใช้ไซลิงขนาด หนึ่งซีซี เป็นตัว ตวงวัด ฟอกกี้ที่ผมจะเอามาผสม บรรจุน้ำไว้ หนึ่งลิตร ผมจะใส่จิ๊บลงไป ศูนย์ จุด ศูนย์หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซีซี นะครับ จิ๊บ โอเค ผสมกันเลยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดนี่ หนึ่งซีซี จุดเก้า จุดแปดเจ็ดหก จุดหนึ่ง จุดศูนย์หนึ่ง คือหนึ่งขีดเล็กนะครับ โอเค เติมลงไปเลยครับ ดูจะได้กี่หยด สอง ประมาณสามหยดครับ สามหยดเล็กๆ เสร็จแล้วเติมน้ำยาล้างจาน ลงไปสัก หนึ่งถึงสองหยด อ่ะพอ แค่นั้นพอเลย ไม่ต้องเยอะครับ แล้วปิดฝาครับ เขย่าให้เข้ากันครับ สำหรับมือใหม่ที่ผสมจิ๊บ ผสมให้ดีนะครับ อย่าใส่เยอะไป ถ้าเราผสมเข้มไป มันจะทำให้ช่อดอกเราม้วนนะครับ ทำให้ช่อเสีย หนึ่งลิตรใส่ไปประมาณ สองหยด สองหยดเล็กๆ ที่ปลายเข็มนี้พอดีเลย โอเค ถ้าเราจะใช้เยอะเราก็ขยายสเกลไป ถ้าใช้น้ำสิบลิตรก็ใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี ครับ เอาไปฉีดกันเลย พอฉีด อย่าฉีดให้โดนยอดนะครับ ฉีดเฉพาะช่อดอก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่อดอกเราก็จะยืดออกมา หันล่างเป็นตุ่มๆฉีดไปหน่อย โอเค แล้วเคาะเคาะหยดน้ำทิ้งไปบ้าง ให้เหลือน้อยหน่อย อ่า ประมาณนี้ครับ ปลายยอดอย่าฉีดนะครับ เดี๋ยวยอดมันจะยืด พวกใบ ก็พยายามอย่าฉีดโดนถ้าฉีดแล้ว มันจะยืดนะครับ อีก ห้าวัน มาฉีดใหม่อีกหนึ่งครั้งด้วยสูตรเดิมนี้ มันก็จะทำให้ช่อดอกเรา ยาวสวยงาม ทำให้ ไม่ต้องตกแต่ง ลูกเยอะ ไม่ต้องซอยลูกเยอะครับ เพราะว่า ถ้าช่อดอกเราขยายยาวออกมา ยิ่งยาวได้เท่าไหร่ โอกาสที่ ระยะชิดของลูกก็จะห่างขึ้น ยิ่งยาวยิ่งห่าง ถ้าช่อดอกเราสั้น ระยะชิดของลูกจะมาก ทำให้ต้องซอยทิ้งเยอะครับ ทำไมถึงต้องซอยทิ้ง เพราะว่า ผลองุ่นเรา ถ้าเบียดกันมันจะแตกครับ แต่ถ้าเราทำให้ช่อมันยาว ลูกมันก็จะห่าง ไม่เบียดกัน ทำให้ไม่แตกและเราไม่ต้องเสียค่าแรงงานไปซอยผลอีกต่างหาก ประหยัดได้ สองสาม ทางเลยครับ จดวันที่ฉีดไว้ด้วยนะครับ วันนี้ฉีด ห่างไปอีก ห้าวัน ค่อยมาฉีดซ้ำอีกหนึ่งครั้งด้วยอัตราส่วนเดิมคือ จิบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ห้ามใส่เยอะนะครับ มีบางท่านมือใหม่ใส่เยอะ ช่อดอกม้วนแล้วจะทำให้เสียนะครับ บางครั้งเราไม่ได้ฉีดจิบมันก็อาจจะม้วนได้ ซึ่งมันจะเกิดจาก องุ่นที่ปลูกกลางแจ้ง ถูกน้ำฝนเยอะๆ มันจะได้ สารอาหารจากน้ำฝนมาเยอะ ทำให้ช่อดอกม้วนได้ครับ โอเคครับ หวังว่ามือใหม่ก็คงจะ ดูแลช่อดอกด้วยการยืดช่อจิ๊บเป็นแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ องุ่นแคระของเรา องุ่นสกาลอตต้าแคระ อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ